ครับแล้วก็มาในช่วง ที่3นะครับจริงๆก็คืออยู่ในเบรกที่1อยู่ในช่วงของธรรมะกับสถานการณ์หรือนวัตกรรมธรรมะเลยนะครับวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของ ธรรมะในการสร้างแชมป์หรือหลักธรรมที่จะพาไปพิชิตแชมป์นะครับซึ่งพอคุยไปคุยมาแล้วน่าจะยาวอย่างว่านะครับการที่จะเป็นแชมป์มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นหลักธรรมที่จะนำมาประกอบในการที่จะเป็นแชมป์ก็เลยจะใช้เวลามากกว่าทุกๆครั้งที่ผมจัดรายการในช่วงแรกนะครับ ถัดมานะครับที่เราพูดถึงก็คือหลักของอิทธิบาท 4 อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับในการที่เราจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยในทางหลัก ของพระพุทธเจ้าท่านกล่าวไว้ก็คือหลักอิทธิบาท 4 ก็จะมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาใช่ไหมครับ4อย่าง ทีนี้ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเนี่ยถ้าแปลกันเป็นภาษาสวยๆหน่อยก็คือว่า เขาเรียกว่าฉันทะคือรักชอบในสิ่งที่ทำนะ รักชอบทำ วิริยะก็คือขยันทำ จิตตะก็คือตั้งใจทำ สุดท้ายคือวิมังสาก็คือเข้าใจทำทีนี้ ในหลักนี้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรในเรื่องของความสำเร็จการตั้งเป้าหมายในหนังสือต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือไทยหนังสือต่างประเทศหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับจะมีคำพูดที่คำนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับก็คืออะไรที่เราจะสำเร็จหรือจะทำให้ถึงความสำเร็จเข้าถึงเป้าหมายเข้าถึงความสำเร็จได้เนี่ยสิ่งแรกที่ พิจารณาที่จะเอามาประกอบก็คือ รัก ชอบ อะไรที่เราไม่รักไม่ชอบอะไรที่เราไม่พอใจที่จะทำเนี่ยหรือมันไม่ใช่เราเนี่ยเราจะทำให้สำเร็จเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเลือกจะทำเนี่ยอันดับแรกคือ รัก ชอบในสิ่งนั้นเหมือนจะแต่งงานนะครับถ้าลองไปแต่งงานกับคนที่เราไม่รักไม่ชอบสุดท้ายก็มีเหตุที่มันจะต้องนะ เป็นอะไรที่มันเป็นข่าวเป็นคราวสำหรับคนดังนะถ้าชาวบ้านก็อาจจะมีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งสุดท้ายก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อาจจะถึงขั้นฆ่าแกล้งกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าอะไรที่เรารักอะไรที่เราชอบ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับเราก็จะเพียรพยายามแก้ไขปัญหาหาวิธีที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นเพราะเรารักใช่ไหมครับ เอาความรักหรือสิ่งที่เรารักเนี่ยเป็นตัวตั้งเหมือนพ่อแม่รักลูกอย่างนี้นะครับไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับจะดีจะ ร้ายจะใครจะว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ ก็ยังรักยังพยายามที่จะทำให้เขาเป็นคนดียังพยายามที่จะทำให้เขาเป็นคนที่มีชีวิตที่ดี นะแม้แต่เราจะเห็น หลายครอบครัวหลายคนมากผมนับถือน้ำใจท่านมากนะครับก็ ยังมีลูกที่ไม่สมประกอบเป็นออทิสติกมั่งเป็นคนพิการบ้างหรือใดๆก็แล้วแต่คือด้อยความสามารถอะไรเงี้ยพ่อแม่เห็นไหมครับว่ายังให้ความรักให้ความสำคัญให้ความใส่ใจที่จะ พัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นนี่นะครับเพราะฉะนั้นความรักจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดจึงเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ที่สุดในการที่จะ ทำให้คนเราไปถึงเป้าหมายหรือถึงความสำเร็จนะครับหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าก็คือนั่นแหละนะครับ หลักอิทธิบาท 4 ฉันทะวิริยะก็คือ ขยันทำ ขยันต้องขยันในถูกที่ถูกทางเลยนะ ขยันและต้องเรียนรู้พัฒนาขยันแบบฉลาดนะครับ ตั้งใจทำไอ้นี่ก็คือมันมาสนับสนุนกัน สุดท้ายคือเข้าใจทำไอ้เข้าใจทำความหมายก็คือว่าอะไรที่เรายังไม่รู้อ่ะ ก็เรียนรู้ซะ ที่ผมบอกว่าตะกี้ที่ตัดไม้อ่ะ มันไม่ใช่ว่า เห็นคนหนึ่งเขาโค่นต้นไม้ต้นขนาดประมาณสักเท่าไหร่เดีย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสัก ฟุตหนึ่งใหญ่ไปไหมฟุตหนึ่งครึ่งฟุตละกันนะครับ ใช้ขวานเล่มหนึ่งฟันไปสัก30ครั้งเนี่ยมันโค่นได้เลยหักได้เลย ในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งเห็นเขาทำกันจะไปทำบ้างปรากฏว่า ฟันไปสัก50ครั้งแล้วยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยถามว่า2คนทำไมก็คือนี่แหละไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่เข้าใจมันจะต้องเข้าใจอะไรล่ะก็ต้องไปเรียนรู้ว่าขวานมันใช้ยังไงนะยืนท่าไหนขวานมันคมหรือไม่ถ้าฟันไปกี่ครั้งแล้วขวานมันทื่อต้องทำยังไงอะไรพวกนี้มันเป็นความรู้ไงเนี่ยเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ได้ นะถ้าเข้าใจทำแล้วเราก็จะทำได้ดีนะครับ อ่ะเพื่อเวลาจะกระชับเข้าสุดท้ายในหลักธรรมที่ผมจะนำมาประกอบมาเพิ่มเติมในการที่จะสร้างแชมป์ได้เนี่ยนะครับก็คือหลักของฆราวาสธรรม4นะครับ หลักฆราวาสธรรม4ก็มีอยู่4นะครับก็คือ1สัจจะธรรมะขันติจาคะสัจจะ ธรรมะขันติจาคะนะครับคือสัจจะคืออะไรความตรงต่อ ความมีกฎระเบียบ อย่างตะกี้เราพูดถึงว่าวกับเชือก สัจจะก็คือการตรงต่อเวลาการตรงต่อกฎกติกามารยาทที่เป็นข้อกำหนดสังเกตไหมครับนักกีฬาทุกอย่างไม่ว่าจะ กีฬาประเภทใดก็แต่ความตรงต่อเวลา ความมีกฎกติกามารยาทเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น ในชีวิตจริงของคนเราก็เหมือนกันถ้าคุณไม่ตรงต่อเวลาถ้าคุณทำอะไรไม่ตรงต่อเวลาและไม่รับผิดชอบต่อตัวเองพูดง่ายๆไม่ตรงต่อคำว่าไม่ตรงต่อหรือไม่มีสัจจะเนี่ยแม้แต่เรื่องคำพูดก็เหมือนกันนะครับเราบอกเราจะตื่นเช้าตี 5ไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ตรงต่อตัวเองก็คือถึงเวลาตื่นก็ไม่ตื่นถึงเวลาไปก็ไม่ไปเนี่ยก็เรียกว่าไม่มีสัจจะคำว่าไม่มีสัจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องไปสัญญาใครนะสัญญากับตัวเองก็คือสัจจะเหมือนกันบังคับใจตัวเองได้ก็คือนั่นแหละตั้งใจจะทำอะไรก็ต้องมีสัจจะกับตัวเองนะครับแล้วมีสัจจะกับผู้อื่นด้วยก็ ยิ่งเป็นองค์ประกอบที่ดีเติมเข้ามาอีกนะครับธรรมะก็คือความเพียรนี่ไงคือถ้าเรามีสัจจะตั้งใจว่าอย่างผมยกตัวอย่างนะเหมือนผมบางทีผมอยากจะตื่นตี 5ไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่มีสัจจะบางทีก็เหมือนจะทำได้บางทีก็เหมือนทำไม่ได้ก็นี่แหละคือขาดความพยายามขาดความเพียร มันคล้ายๆกับวิริยะนะครับแล้วต่อมาก็คือขันตินี่ไงความอดทนบางทีบางคนผมยกตัวอย่างอยากลดน้ำหนักอย่างเงี้ย มันต้องอดทนกับความหิวนะอดทนกับ <laughs> อะไรหลายๆอย่างอดทนกับสิ่งยั่วยุต่างๆนะก็เรียกอดทนทั้งกายทั้งใจนะครับไม่ใช่ว่าอดทนเฉพาะกายนะอดทนทั้งใจบางทีกินหอมหมูทอดมาบางอะไรเงี้ยเราก็ต้องอดทนว่าไม่กินไม่กินไม่กินอะไรเงี้ยนะครับ นะต้องอดทนตรงนี้จริงๆถึงจะผ่านเรื่องของความยากลำบากได้ถึงจะไปถึงเป้าหมายได้นะครับความอดทนนี่สำคัญจริงๆสำคัญทุกอย่างนะสัจจะก็คือการตรงต่อเวลาธรรมะก็คือความเพียรพยายามที่จะการเรียนรู้ที่จะ ถัดมาก็คือความอดทนอดทนทั้งกายทั้งใจอดทนเพื่อที่จะไปให้ถึงตรงนั้น เหมือนบางคนตั้งใจจะขึ้นไปไหว้พระบนยอดเขาเห็นแล้วมีบันไดอยู่ประมาณสัก500ขั้นเนี้ยเห็นปุ๊บบางคนท้อก่อนละคือนั่นแหะคือใจมันไม่เอาละคือความอดทนทางใจก็ยังไม่พอ นึกแต่ว่าตัวเองคงไปไม่ถึงแน่อะไรเงี้ยคือความอดทนเนี่ยมันมีทั้งกายทั้งใจบางคน ไปทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยพอเหนื่อยปุ๊บนั่นแหละขาดความอดทนก็เลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรียกว่าบางคนใจบางคนร่างกายแข็งแรงแต่ใจไม่แข็งแรงใจไม่เข้มแข็งเงี้ยก็ไปต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับกายกับใจต้องสัมพันธ์กันนะครับ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งแรงแข็งแรงแต่ไม่เข้มแข็งคนละอย่างกันนะครับบาง คนแข็งแรงมากนะแต่ว่า <laughs> กลัวอะไรก็ไม่รู้ไม่กล้าทำอย่างเงี้ยหมายถึงร่างกายเข้มแข็งร่างกายแข็งแรงนะแต่ใจไม่เข้มแข็งอย่างเงี้ยนะครับ ต้องประกอบกันนะครับกายกับใจ สุดท้ายก็คือจาคะจาคะคืออะไร ความเสมอต้นเสมอปลายกับเรื่องใดๆนะครับบางคนขยันอยู่3วันเลิกบางคน ตั้งใจว่าจะทำก็คือก็เรียกว่าความไม่เสมอต้นเสมอปลายความไม่พัฒนารวมถึงจาคะนี่คือการแบ่งปันการแชร์อันนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับในหลักในการปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้เวลาผมไปสัมมนาไปอบรมมันจะมีอยู่คำพูดหนึ่งคำว่าแชร์ แชร์ก็คือการแบ่งปันการแบ่งปันการให้ เชื่อไหมครับว่าอะไรที่เรารู้มาถ้าเราได้แชร์ถ้าเราได้สอนคนอื่นถ้าเราได้พูดซ้ำเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่มันทำให้ ความจำนั้นพลังบางอย่างเข้ามาเหมือนคนที่สมมุติว่าคนที่เล่นกีฬาอะไรสักอย่างแล้วสามารถไปสอนคนอื่นได้เนี่ย มันจะ มีทักษะเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเราสอนคนได้หนึ่งเราคิดเป็นระบบ2เราพูดเป็นระบบ3เราก็ทำให้คนอื่นเข้าใจในขณะเดียวกันเราก็ไปฝึกฝนพัฒนาเพื่อที่จะสอนเขาต่อเหมือนพวกติวเตอร์เหมือนพวกอะไรพวกนี้นะครับเหมือนโค้ชอย่างเงี้ยนะครับ พวกเนี้ยก็คือนั่นแหละนะครับคือการแบ่งปันคือการตรงต่อเวลาอ่ะมาสรุปนะครับก็คือ หลักฆราวาสธรรม4ธรรมะขันติจาคะหลักอิทธิบาท4ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาถอยไปเรื่องที่กล่าวนำในครั้งแรกก็คือเรื่องของพละ5อินทรีย์5เอาแค่พละ5ก็พอก่อนนะครับพละ5ก็คือนั่นแหละนะครับก็คือตั้งต้นด้วยสติแต่มีศรัทธามากศรัทธากับเรื่องใดๆก็ทำเรื่องนั้นๆเอาสติมาควบคุมระหว่างปัญญากับสมาธิระหว่างวิริยะกับ สติอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันจะประกอบกันอยู่ว่าในเรื่องของ พละ5ก็คือมีศรัทธาเป็นตัวนำ มีวิริยะ แล้วก็มีสมาธิมีปัญญาแล้วก็เอาสติมาควบคุมบริหารความพอเหมาะพอดีโอเคครับผมก็ได้คุยมาพอประมาณพอสมควรเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามต่อนะครับไม่แน่ใจว่าเวลาจะพอไหมว่าในเรื่องของวันนี้ผมตั้งใจจะเอาสมุนไพรมาฝากกันชื่อไพรนะไพรนี่เป็นยาที่ สามารถที่จะมาดูแลร่างกายในเรื่องของกล้ามเนื้อความเจ็บป่วยความเจ็บปวดนะครับนะกล้ามเนื้อตึงกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้นะครับรวมถึงอักเสบเจ็บปวด นะนั่นก็เรื่องของไพรสมุนไพรไทยนะครับสุดท้ายก็คือหลักธรรมะของ ท่านพระอาจารย์ ชานะ หลวงพ่อชาสุภัทโทว่าในเรื่องแนวทางหรือแนวการปฏิบัติธรรมนะครับเดี๋ยวติดตามได้เลยใน รายการธรรมะสบายใจประจำวันนี้ครับ